ในอนาคตเราจะเดินทางจากนนทบุรีไปกาญจนบุรีใกล้นิดเดียวจริงไหมครับเนี่ยใช่แล้วครับอีกไม่นานเราสามารถเดินทางจากนนทบุรีไปถึงกาญจนบุรีด้วยการใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงบนมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรีครับที่ใช้เวลาได้รวดเร็วนั่นก็เพราะเส้นทางสายนี้เป็นโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ตามมาตรฐานชั้นทางพิเศษ สี่ถึงหก ช่องทางจราจรไปกลับมีด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางจำนวน แปด แห่งมีทางแยกต่างระดับที่เชื่อมต่อกับทางหลวงสายสำคัญสำคัญถึง แปด เส้นทางจึงทำให้การเดินทางตลอดเส้นทางใช้เวลาโดยรวมไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองแหละครับที่สำคัญนะครับช่วงปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้เขามีแผนเปิดทดลองให้บริการชั่วคราวจากด่านนครปฐมตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง